ยปิดเทอมแล้วโว้ย
ปิดเทอมโว้ยกูอยากกลับไปนอนปิดเทอมมึงจะมานอนอะไรฉลองดิวะ
โหฉลองอีกแล้วเอะอะก็ฉลอง
หรือมึงจะไม่กิน
กินบ้านกูไหม
จัดไป
อ่าดีชวนไอ้เต้ยไอ้แมทมาด้วย
ชวนมาทำไมเกะกะ
โอ้โห
ฮัลโหลไอ้เต้ยคืนนี้เจอกันที่บ้านไอ้พีม รับทราบ เออโอเคเจอกันบาย
ชวนมาไหมเหรอเกะกะเนอะ
ไปเถอะ
โอ้ยไปด้วยไม่รอเลยเว้ย
โอ้โหใครไม่รอแน่รอกูด้วย
เร็ว อยากจะช้ากูจะกลับบ้านไปนอน
เอาชนเว้ย
ชน
ชนเว้ย
อ่า
พวกมึง เล่นเกมป่ะเกมพระราชารู้กฎกันอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
มามามาเล่นเลยเล่นเลย
เล่นกันประจ
คนละใบคนละใบ
ำประมาณนี้
โอ้โอ้ค่อยค่อยค่อย
อ้าวกูได้คิงเว้ย กูจะให้คนที่กูเลือกอ่ะ กินหมดแก้ว
โอ้ย
แล้วเลขที่กูจะเลือกก็คือ เลข
เลข
เลขสาม
ผมหยิบจานก่อนนะพี่ กลับมาเลย
มึงเลขอะไร สามโอ้ยทำเลยสามเต็มเต็ม
กินเลยแมท
หมดแก้ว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  เอ้านั่งเฉยแล้วไปกันต่อดิ
ต่อต่อ
เครื่องพี่ติดแล้วครับไอ้น้อง
อ่าไอเชนแจกแล้วกัน
ว้าฮ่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 ากูได้คิง
โอ้โห
แต่กูไม่ใจดีเหมือนมึงเลยแทน
เอาเอา
กูขอสั่งให้
เลข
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 เลขหนึ่ง จุ๊บหน้าผากเลขสอง
โอ้โหเหี้ยใครไอ้สอง
ไหน
ใคร
ไหน
พวกมึงวะเนี่ย
นิ่ง นิ่ง นิ่งไอ้สอง
จุ๊บ ให้จุ๊บหน้าผากเว้ย
ก็จุ๊บสิเว้ย
เอาเร็วดิ เอามาเออ
จุบเลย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 
เอาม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 า ตาหน้ากูต้องได้คิงเว้ย
เฮ้ยแขนว่ะเจ้าคิดเจ้าแขน
เออก็ลีลาเหมือนกันเร็ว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 
วันนี้กันกินกันกิน
กูได้คิงเว้ย
เฮ้ยมึงโกงปะเนี่ย
โกงอะไรไม่ได้โกงเมื่อกี้เห็นอยู่ป่าวว่าหยิบพร้อมๆกันอ่ะในเวลากูแก้แค้นละงั้น ขอสั่งให้ เลขสองกับเลขหก หอมแก้มกันเลย
โอ้โห รอดตายแบบเฉียวเฉียด
กูได้หก
เฮ้ย
หกเฮ้ย
หกแล้วตามหาไอ้สองคนที่สองดีกว่า
ใครที่สอง
ใครครับใครที่สองครับ
ขอดูสองคนที่สองแหละเว้ย
อ้าวเอาแล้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 ว
ไอ้สอง
ทำไมต้องเป็นเต้ยด้วยเนี่ย
แล้วมึงคิดว่ากูอยากหอมมึงไง
นะอย่าปานนะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมอ่ะนะ
อยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนาะ นี่มึงต่อรองกูใช่ป่ะงั้นพวกมึงสองคนอะผัดกันหอมแก้มคนละสามรอบไป
เร็วๆเลยไม่ทำอะไรมึงนี่มึงอย่าต่อรองอีกนะเดี๋ยวมึงได้เป็นเพื่อนเป็นหกนะเว้ย
ว้ายสามทีป่ะ
เร็วๆรีบๆทำเร็ว
อีกรอบนึงไปถิบเลยนะ
มาพี่คิวหันหน้ามา
โอ้ย
เร็วๆเร็วๆเร็ว
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเปลี่ยนข้าง คิวไป เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ของให้มันครบๆดิวะครบสามรอบไง
มามาตาต่อไปได้ต้อง
หอมมันไม่ครบเลย
ไม่ครบเฮียสามรอบแล้ว
เออเราเปลี่ยนเกมดีกว่าเปลี่ยนเกมดีกว่าเปลี่ยนเกมดีกว่า
เปลี่ยนเกมดีกว่า
เล่นอะไรเล่นอะไร
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเหลือแล้วสามตาพอ